ก็สวัสดีครับสวัสดี ผมพบกับผมครับ คนเปิดชีเป้าครับวันนี้ผมก็มีทัศนะฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าลุ้นครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆครับ ได้รับชมทัศนะในการวิเคราะห์ตามครับเพื่อเป็นอรรถรสในการเชียร์ครับฟุตบอลที่น่าสนใจในเรื่องของฟุตบอล พี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเตะฟุตบอลข้ามกำแพงนะครับรวมไปถึงฟุตบอลเพดานสูงต่ำนะครับมาให้ลุ้นให้ได้ดูได้ชมทัศนะกัน นะครับเพื่อเป็นทัศนะแนวทางตัวเลือกครับทั้งหมดสามคู่ นะครับอย่างเหมือนเช่นเคย วันนี้ครับก่อนที่จะพาไปดูกันก็สรุปผลการค่ำคืนที่ผ่านมาครับ สามคู่ชูชื่นค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ไอ้ไว้ คู่แรกครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เจลีกดิวิชั่นหนึ่งครับในคู่ชานเฟเฟ่ฮิโรชิมาครับ พบกับ เอฟ ซี โตเกียวครับ ผมมองไปทางด้านของฮิโรชิมาครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับ จบไปที่ สามสอง ครับตอนแรกก็ สามศูนย์ อยู่ดีๆนะ ไปไม่ถึงฝั่งฝันครับสุดท้ายสิบนาทีท้ายมาสองเม็ดเลยแล้วก็ให้มองในเรื่องของสูงครับ พื้นที่สูงครับก็มาครับก็ยินดีสำหรับพื้นที่สูงครับยินดี กันด้วยครับคู่ที่สองครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมให้มองไป ในคู่ของ เลสเตอร์ซิตี้ครับ พบกับทางด้านของแอสตันวิลล่าให้มองไปในคู่ของ ในทีมในฝั่งของผู้ไปเยือนครับอาคันตุกะอย่างทางด้านของแอสตันวิลล่าครับ ในเลนกำแพง ศูนย์จุดห้า ครับปรากฏว่า ก็มาตามคาดครับ แล้วก็มองให้มองพื้นที่สูงกับ สองจุดเจ็ดห้า ครับ ก็มาเหมือนเช่นเคยก็ก็ยินดีกันไปครับ ทูอินวันไปเลยครับ และในคู่สุดท้ายครับ รอบสี่ทุ่มครับค่ำคืนที่ผ่านมาครับผมให้มองไปทางฝั่งของ บาร์เซโลนาครับ ในเหล็กกำแพงสองเสาไฟฟ้าครับปรากฏว่า ถล่มไปเละเทะเลยครับก็ยิงไปถึง เจ็ดศูนย์ ครับ ก็หวานฉ่ำสดชื่นหวานเจี๊ยบเช่นเคยครับสวยจัดๆครับ ก็ยังดูดีครับ เหมือนเช่นเคยครับ ถล่มไปเลยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับและให้มองคู่นี้บาร์เซโลนาให้มองไปที่ต่ำครับสามควบสามครึ่งครับ ก็ขออภัยกันด้วยครับ นะครับวันนี้ก็ มาว่ากันใหม่ครับสามคู่ชูชื่นส่วนท่านใดครับสนใจแนวทางที่มันมีมากกว่านี้ครับในกลุ่มครับว่าจะเป็น ฟุตบอลเต็งครับบอลสเต็ปครับ บอลพื้นที่เพดานสูงต่ำครับและที่สำคัญครับ ฟุตบอล ตลาดสดสูงแรกไม่หมายย้ำหลังตามตำราครับสอนเทคนิคให้ด้วยครับอ่านราคาภูดูราคาไหล ก็ต้องบอกว่าโอ้โหผลงานครับค่ำคืนที่ผ่านมายี่สิบกว่าไม้ครับ นะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาครับนี่ครับ และยังมีของทีมงานครับที่มีความรู้ความสามารถอีก ค่ำคืนที่ผ่านมาครับดูครับ แน่นเอียดครับ เขียวก็จีครับ มีพลาดไปอยู่ประมาณ สามสี่ คู่ครับ ก็ต้องบอกว่าบวกลบคูณหารได้บอกหวานฉ่ำสวยจัดๆกันเลยทีเดียวนะครับเป็นแบบนั้นนะ ก็เป็นแบบนั้นสวยจัดๆอยากได้แบบนี้ครับทางเข้าตรงหน้าโปรไฟล์ครับหรือตรงปกคลิปปกช่องครับ แล้วพบกันครับเข้าบ้านสีเขียวหมู่บ้านของโค้ชปื้นนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิตหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยแบบนี้ไม่มีครับไม่เกี่ยวข้องกันครับ นะครับเราเป็นสื่อในเรื่องของการให้ทัศนะมากกว่าครับและพบกันครับคุ้มค่าแน่นอนครับเราอยู่กันพี่ๆน้องๆครับอยู่แบบพี่น้องครับหมู่บ้านของเราครับ และที่สำคัญครับ ภาพโดยรวมเลยครับ ฟุตบอลในหมู่บ้านสีเขียวของเรานั้นครับ สำคัญที่สุดเลยครับก็คือ บอลมันแตกครับบอลมันแตกครับ สวยจัดๆครับเดี๋ยวผมจัดให้เองครับ โอเคครับวันนี้มาว่ากันครับค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่หนึ่งครับต้นเดือนครับกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับ พามาดูสามคู่ชูชื่นมีคู่ไหนกันบ้างครับเดี๋ยวมาเริ่มดูคู่แรกกันเลยครับ ผมพามาดูในคู่แรกกันเลยครับ ก็พาไปดูในศึกรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับในรอบ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในคู่การลุ้นเล่นเปิดบ้านของสิงห์บลูครับเชลซีครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางครับเจ้าถิ่นครับพวกเขาเปิดระเปิดบ้านแต่เปิดรังรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับทีมอันดับที่สิบแปดครับ ในคู่นี้ครับ สื่อต่างประเทศครับเขามองให้ทางด้านของเจ้าบ้านครับอย่างเชลซีก็ดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ นะครับ ดูดีกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วเรทกำแพงต่างๆครับสื่อต่างประเทศครับพร้อมใจครับ นะครับพร้อมใจกันเลยครับ ปรับ นะครับ ให้ความสำคัญกับทางด้านของเชลซีชัดเจนครับ นี่ครับ โดยการปรับระดับน้ำลงมาครับจบน้ำแปดสิบน้ำขาวด้วยครับและไปเพิ่มน้ำทางฝั่งของผู้มาเยือนครับ อย่างคริสตัลพาเลซครับ ภาพโดยรวมจากทุกสำนักครับสื่อต่างประเทศครับความสำคัญเพราะฉะนั้นแล้วครับในเรื่องของเหล็กกำแพงเขามองให้เชลซีชัดเจนครับ นะครับและในส่วนของ ราคาพูนครับ เรทราคาพูนต่างๆครับ ในเทคนิคของโค้ชปื้นครับ ในฟุตบอล ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลูกครับ นะครับแต่ต้องอยู่ที่ ไม่เกิน หนึ่งจุดนะครับเจ็ดศูนย์ครับถือว่ารับได้ครับ ถือว่าสวยงามครับและในเรื่องของคูณเสมอเต็มเวลาครับ ต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดแปดศูนย์ ครับ ก็เป็นแบบนั้นครับดูคู่ดีครับ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของประเด็นแรกเลยอยากให้ดูครับ มองถึงโอกาส ของการเกิดสกอร์หรือมองเหลี่ยมมุมของทั้งฝั่งเชลซีมากน้อยขนาดไหนครับ ปรับภูเสมอครับภูเสมอเต็มเวลาปรับขึ้น นะครับก็ต้องบอกว่า แทบทุกสำนักเลยโดยรวมนะครับสำนักหลักๆนะครับ แล้วก็นี่ครับมีการปรับ ในเรื่องของหลักๆครับ พูลของเชลซีครับ ปรับลดลงครับให้ความสำคัญมากขึ้นครับและก็อยู่ในเรทของพวกเขาด้วยดังนั้นคู่นี้ครับเขามองเหลี่ยมมุมว่าทางด้านของเชลซีนั้นจะเปิดบ้านทุบทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้ครับ นะครับ และที่มันสนับสนุนเลยก็คือกับพูลของคริสตัลพาเลซก็มีการปรับขึ้นครับให้ความสำคัญลดน้อยลงทุกสำนักเลยครับสำนักหลักๆครับ สี่ ก็เป็นแบบนั้นครับ สี่จุดห้า มา สี่จุดเจ็ดห้า สี่จุดเจ็ด นะครับ สี่จุดศูนย์ห้า มา สี่จุดเจ็ดศูนย์ และขยับค่อนข้างแรงด้วยครับ พูลเสมอก็ขยับค่อนข้างแรงครับ ทีนี้ครับเราต้องมาดูสถิติต่างๆกันก่อนครับทั้งสองฝั่งครับ ผลงานการพบเจอกันหกเกมล่าสุด และก็ผลงาน หลังสุดล่าสุดของทั้งสองทีมครับจากหกเกมครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ Head to Head กับหกเกมที่ทั้งคู่เคยเจอกันล่าสุดครับว่าเป็น เช่นไรกันบ้างครับ ครับผมก็มาดูในส่วน Head to Head ครับหกเกมล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับก็ต้องบอกว่าครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่ๆน้องครับสวยงามจัดๆครับในการพบเจอกันกับหกเกมล่าสุดครับพวกเราดูครับ เชลซีเอาชนะได้ทั้งหกเกมครับ นะครับเอาชนะได้ทั้งหกเกมเลยไม่มีเสมอครับ ไม่มีทั้งฝั่งของคริสตัลพาเลซเอาชนะเชลซีได้เลยครับนัดล่าสุดบุกไปทุบเละเทะครับ ในกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ที่นะครับบุกไปทุบเละเทะครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก่อนหน้านั้นมาเล่นในบ้านกด สองหนึ่ง ครับเล่นในบ้าน หนึ่งศูนย์ ครับ สามนัดยิงไปหกลูกเสียสามประตูครับ ออกไปเยือนชนะ สองหนึ่ง ครับแล้วส่วนมากครับ จะชนะด้วยการมีสองประตูบวกบวกด้วยครับ เป็นคู่บอลที่แพ้ทางก็ว่าได้ครับลักษณะนะครับถ้าดูทรงแล้วทีนี้ครับไปดูผลงานกันก่อนครับว่าเชลซีเป็นอย่างไรครับหกเกมหลังสุดทุกรายการและทางด้านของคริสตัลพาเลซด้วยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหกเกมหลังสุดทุกรายการครับ หกเกมล่าสุดทุกรายการครับหกเกมล่าสุดมาเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านครับทุกถ้วยทุกรายการของเชลซีครับ ก็เอาชนะคู่แข่งครับไปได้สองครับ จากหกเกมล่าสุดทุกรายการครับ ชนะคู่แข่งสองเสมอหนึ่งครับและก็แพ้ไปทั้งหมดสามเกมครับ นะครับ ก็อยู่ทรงๆครับ นัดล่าสุดครับโชว์ฟอร์มในฟุตบอลถ้วยครับ เมื่อวันที่สามสิบนี้ ก็ ในฟุตบอลถ้วยครับ บุกไป พ่ายแพ้ให้กับเซอร์เวสครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ก็เป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าดูเหมือนจะ เกมในนั้นนั้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องในการออกไปเยือนนะครับมัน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 ต่างลีกครับไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยมากนักครับ ในทางบอลครับ ส่วนทางฝั่งของ ก่อนหน้านั้นครับในลีกของตัวเองครับ บุกไปถล่มทางด้าน วูลแฮมป์ตันมาเละเทะครับ ถือว่าเล่นได้ดีมากครับวันนั้น สุดมันครับหกประตูต่อสองครับ แล้วก็เป็นแบบนั้นนะแล้วก็ดูผลงาน ในบ้านครับ อ่าชนะมาสองเกมติด นะครับเป็นการในบ้าน ในส่วนฟุตบอลถ้วยก็ถล่มเซอร์เวสไปก่อน สองศูนย์ นะครับ ในเกมพรีเมียร์ลีกบุกไปทุบบูมตันมา หกสอง เลยแล้ววันนี้ครับ กลับมาเล่นในบ้านครับ กลับมาเล่นของในบ้านครับอีกครั้งครับหลังจากก่อนหน้านั้นครับ เล่นในบ้านครับ พ่ายแพ้ให้แมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ก็เล่นในบ้านอยู่ นัดนี้น่าจะเป็นนัดที่สองครับ นะครับก็ แน่นอนครับหมายมั่นปั้นมือที่จะคว้าสามแต้มในบ้านให้ได้ครับในฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่พ่ายให้กับแมนซิตี้ไปครับ ศูนย์สอง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับการเจอกับทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่กำลัง ทางด้านของ ฮาแลนด์นั้นกำลัง มั่นอก มั่นใจได้ขนาดนี้ ทีนี้ครับ ก็มองไปในส่วนของผลงานของ ทีมเยือนกันบ้างครับ อย่างคริสตัลพาเลซครับผลงานหกเกมล่าสุดทุกท่านทุกรายการกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไร มาดูผลงานล่าสุดครับทางด้านของคริสตัลพาเลซครับ หกเกมล่าสุดทุกรายการเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับชนะคู่แข่งสามครับ ชนะคู่แข่งสามเสมอหนึ่งครับ และแพ้ไปสองเกมครับ แต่ดู พอๆกับทางด้านของเชลซีครับในการลงเล่นหกเกมหลังสุดเลยครับ นัดล่าสุดโชว์ฟอร์มได้ดีครับเล่นในฟุตบอลถ้วยครับ ก็พวกเขาก็บุกไปชนะทางด้านของ นอริชไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ก่อนหน้านั้นแต่เล่นในบ้านครับเล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านเนี่ยแพ้เวสต์แฮมไปศูนย์สองครับทำประตูไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของเกมเยือนนะครับ เล่นเกมเยือนอยู่หนึ่งครั้งครับจากหกเกมล่าสุดครับ ก็บุกไปแพ้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดยังทุบมาได้อะนะครับ สองถึงสองประตูต่อหนึ่งครับ ก็เป็นแบบนั้นครับหลังจากนั้นก็เสมอครับ หนึ่งหนึ่ง บ้างในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะเวสต์แฮมในบ้าน สามหนึ่ง ครับ ชนะวูลตัน สามหนึ่ง ครับในเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยสามเกมตรงนี้นะครับก็คงมองว่าครับวันนี้ เชลซีนั้นหวังจะกู้สถานการณ์คืนครับอยากจะคว้าสามแต้ม ในบ้านของตัวเองครับหลังจากที่ในบ้านในรอบที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นพ่ายแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป แล้วกลับมาโชว์ฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาโดยการทุบ ทางด้านของวูฟไป หกสอง วันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งครับความมั่นใจมาเต็มแน่นอน นะครับ จากด้วยเลทกำแพงต่างๆนั้นชี้เป้าเหลือเกินแบบนี้ผมยังมั่นใจเหลือเกินครับถ้าแบบนี้เนี่ยผมยังมั่นใจเหลือเกิน ก็ดูขอดูแล้วว่าครับจากคู่นี้ครับไม่น่ามีอะไรผิดคาดครับยังคงมั่นใจครับลักษณะแบบนี้ ในส่วนของหน้าบอลครับวันนี้ครับสามแต้มครับเชลซีครับให้มองไปนะกดปื๊ดมองเพียไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นครับอย่างเชลซีครับส่วนทางด้าน ตรงนี้ครับสังเกตดูครับโอ้โหทิศทางก็เป็นการไหล เพดานขึ้นนะครับนะครับนี่ครับแล้วก็ให้ความสำคัญด้วยนี่ส่วนมากก็เป็นการให้ความสำคัญน้ำแปดสิบ นะครับบางบริษัทสามลูก น้ำขาวด้วย ในส่วนของติดไปนวมไปด้วยครับให้เชียร์ไปในเรื่องของพื้นที่สูงครับ สองจุดเจ็ดห้า ก็แล้วกัน เนาะให้มองไปพื้นที่สูง สองจุดเจ็ดห้า ก็แล้วกันในคู่นี้นะครับถ้ามีนะครับหรือ ชัวร์ๆหน่อยนะแต่ถ้าเกิดเอา พี่ๆเพื่อนครับสามลูกก็ได้นะครับนะเออ โอเคครับ ทูอินวันครับเชลซีและให้มองบนครับ สองจุดเจ็ดห้า หรือสามเมตรก็จบไปแล้วครับในคู่ที่หนึ่งนะต่อไปก็ขยับไปดูในคู่ที่สองครับในคู่ที่สองวันนี้ผมพาไปดูในรอบ สี่ทุ่มอ่าเดี๋ยวพาไปดูในรอบ สี่ทุ่มครับวันนี้นะครับ ก็พาไปดูกันครับรอบคู่ที่สองเนี่ยคิกออฟกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มครับในคู่ของการลงเล่นเปิดบ้านเจ้าถิ่นอย่างราปิดเวียนนาครับทีมอันดับสี่ครับในออสเตรเลียบุนเดสลีกาเนี่ยนะครับเจ้าถิ่นครับราปิดเวียนนาอันดับที่สี่เปิดบ้านรับการมาเยือนด้านของนะครับเลสบูซันบวกครับทีมรองจากฝูงณวันนี้นะครับคู่นี้นะครับก็แน่นอนครับอันดับสองครับหลังบ้านครับชื่อชั้นลำดับดีกว่าครับเขามองว่าให้บุกมานะครับดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดห้า ครับปัจจุบันขยับไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ทุกสำนักเลยนี่ครับเห็นพ้องต้องกันครับสำนักหลักๆสามนะครับอยู่ประมาณ สามสี่ สำนักเนี่ยแล้วก็มีการปรับให้ความสำคัญในเรื่องของการจ่ายน้ำ นะครับในเรื่องของการจ่ายน้ำ ด้วยครับ อ่า ก็เป็นแบบนั้นแล้วก็มีการส่วนมากก็ปรับลดความสำคัญในเรื่องของการจ่ายน้ำทางด้านของเจ้าบ้านครับ นะครับทีมที่ดู เป็นรองกว่าเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วปรับปรับด้วยความเห็นนะครับปรับค่อนข้างที่จะปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของคูณครับคู่นี้ก็ต้องอธิบายครับในเรทกำแพง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ นะครับเรทของ โค้ชปื๊ดเองครับก็ต้องอยู่ประมาณนี้ครับ จะต้องจ่ายไม่เกินครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ อ่า นะครับแล้วก็ในส่วนของคูณเสมอครับ คูณเสมอของ โค้ชปื๊ดเองเนี่ยจะต้องจ่ายไม่ต่ำกว่านะครับ สามจุดเจ็ดห้า มาตรฐานเบื้องขั้นขั้นต้นนะครับ แล้วก็ให้มากกว่านี้ สามจุดแปด สี่จุดศูนย์ ยิ่งสูงยิ่งดียิ่งสูงยิ่งมองถึงการเกิดสกอร์เดี๋ยวมาดูครับคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับ ดูนะครับอ่า หนึ่งจุดเจ็ด ก็ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นครับปรับลดลงทุกสำนักเลยครับก็ยังดูดีนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ให้ความสำคัญลดลงมาเยอะนะครับ หนึ่งจุดแปดสี่ มา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า หนึ่งจุดเก้าแปด มา หนึ่งจุดเจ็ด และที่พีคเลยครับในเรื่องของการมองโอกาสการเกิดสกอร์เนี่ยฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในทิศทางของบอลต่อคูณเสมอต้องไหลขึ้นครับและไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ครับขยับมา สามจุดเก้า อันนี้ สี่จุดศูนย์ เลยครับมากกว่ามาตรฐานขั้นต่ำเยอะเลยเห็นไหมครับ สี่จุดศูนย์ นี่ถ้าเป็นบอลหน้าสูสีครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ย กำลังบอกกับพี่เพื่อนๆครับว่าคู่นี้จะมีสกอร์ครับเนี่ยอันนี้ สามจุดแปดสอง เลยเห็นไหมครับ ดังนั้นครับโมเมนตัมครับมองมาทางทางเรดบูลซันบวกครับเห็นพ้องต้องกันครับจากสื่อต่างประเทศหลักๆสี่สำนักนะครับแล้วก็มา ลดความสำคัญครับให้ทางด้านราปิดเวียนนาลงไปครับโดยการปรับพลูนเพิ่มขึ้น ทุกสำนักเลย อ่าค่อนข้างชัวร์เลยมองว่าราปิดเวียนนาเนี่ยวันนี้ เจ้าถิ่นเนี่ยเปิดบ้านเต็มที่เอาชนะทางด้านของเรดบูลซันบวกค่อนข้างมองยากเหมือนกันเขามองอย่างนั้นนะครับส่วนพื้นที่สูง ก็น่าสนใจครับเพราะมีการปรับขึ้นครับเป็นสามลูก และจับน้ำที่แปดสิบ แปดสิบนี่น่าสนใจมากๆครับทุกสำนักเลยนะครับอันนี้ไหลสักหลายพื้นที่สูงไปเลยครับจาก สองจุดเจ็ดห้า เป็นสามลูกเลย เนาะน่าสนใจครับมันเป็นลักษณะการไหลกำแพงครับไหลข้างหน้ากำแพงต่างๆเนี่ย ที่สัมพันธ์กันก็ต้องบอกว่าเป็นการไหลที่สัมพันธ์กันมากๆครับสำหรับตามเทคนิคของโค้ชปื๊ดแล้วก็ที่โค้ชปื๊ดได้สอนได้ศึกษาและสมาชิก ในหมู่บ้านสีเขียวได้เรียนรู้กัน นะครับโอเค ดังนั้นแล้วครับก็ต้องไปดูในเรื่องของหน้างานสถิติ ในการ head to head ในการพบเจอกันหกเกมและ head to head หกเกมหลังสุดทุกรายการของราปิดเวียนนาและ เรดบูลซันบวกนะครับหกเกมหลังสุดทุกรายการเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นมาอย่างไรกันบ้าง มาดูสถิติครับหกเกมหลังสุดครับทางด้านของ การพบเจอกันครับก็ต้องบอกว่า สถิติค่อนข้าง ดูไม่ดีครับทางด้านของเจ้าบ้านครับอย่างราปิดเวียนนาเอาชนะได้หนึ่งเกมครับ เสมอสองครับจากหกเกมหลังสุดครับแล้วก็เป็นทางด้านของ เรดบูลซันบวกครับชนะได้สามเกมเลยครับ ดูดีกว่าครับทางด้านหลังบ้านเนี่ยคมอยู่นะครับเรดบูลซันบวกโดยนัดล่าสุดนั้นเล่นในบ้านของราปิดเวียนนาเอาชนะมาได้ครับ นะครับอ่าแล้วก็เสมอครับแต่หลังจากนั้นครับก็ต้องบอกว่าครับเป็นเรดบูลซันบวกบุกไปชนะ กลับมาเล่นในบ้านก็ชนะอีก สองศูนย์ นะครับเล่นในบ้านอีกก็ชนะ สองศูนย์ นะครับน่าสนใจครับ เออน่าสนใจ นะครับสองเกมสองเกมล่าสุดเนี่ยรับปิดเวียนนาเนี่ยไม่แพ้นะ เปิดบ้านชนะและก่อนหน้านั้นก็บุกไปเสมอเล่นในบ้านเรดบูลซัลซ์บวร์กบ้างก็บุกไปเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กแต่วันนี้ครับมันมีความแปลกครับผมก็ต้องเชื่อในราคาพูลอยากจะไปดูสถิติเหลือเกินครับตอนนี้ทั้งสองทีม โมเมนตัมต่างๆในเรื่องของเรทกำแพงสื่อต่างประเทศเขามองให้เรดบูลดูดีกว่าค่อนข้างเหลื่อมเยอะด้วยเพราะอะไรครับก็ต้องไปดูหน้าในกันเลยครับว่า มันเป็นลักษณะแบบไหน มาดูผลงานครับ หกเกมหลังสุดของเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้น นี่คือเหตุผลครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หกเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครครับร้อนแรงมากๆครับเออนะครับเอาชนะไปสี่ครับ เสมอสองไม่แพ้ใครครับ ไม่แพ้กันเลย สวยมากครับสี่สองศูนย์ เออทีนี้ แล้วนัดล่าสุดเนี่ยในฟุตบอลถ้วยเนี่ยเล่นในบ้านเสมอดินาโมเคียฟเนี่ยมาหนึ่งหนึ่งครับ หลังจากนั้น ก็ บุกไปทุบดินาโมเคียฟในบ้านไม่ได้ครับ เล่นเกมเล่นเกมเยือนค่อนข้างดีเห็นไหมครับในฟุตบอลถ้วยบุกทุบเคียฟไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้น บุกไปทุบทางด้านของ แอล เอ เอส เค ลินไปสอง อ่า หนึ่งประตูต่อศูนย์ สังเกตดูครับสามเกมที่ออกไปเยือนชนะหมดเลย อ่ามีเสมอหนึ่งครั้ง มีเสมอหนึ่งครั้ง มีสามครั้งเนี่ยจากหกเกมก็คือชนะสองเสมอหนึ่งถือว่าเป็นทีมที่เล่นใน ในพวกเขาเล่นในเกมเยือนได้ดีครับ แล้วราคาวันนี้โมเมนตัมต่างๆเนี่ยมองไปทางฝั่งของเรดบูลซัลซ์บวร์กครับไม่น่ามีปัญหาแบบนี้ก็ยังมั่นใจครับว่าวันนี้ผมเชื่อตามราคาพูนนะครับนะครับพี่เพื่อนๆเออมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ มันเป็นแบบมันเป็นแบบนี้นี่เองครับเรดบูลซัลซ์บวร์กดูดีมากการเล่นออกเกมเยือนเนี่ยสามเกมจากหกเกมหลัง พวกเขาชนะสองเสมอหนึ่ง นะครับ อ่าก็เป็นแบบนั้นผลงานก็ไม่แพ้ใครด้วยจากหกเกมวันนี้โมเมนตัมต่างๆเนี่ยที่เราดูรูปแบบเมื่อกี้เนี่ย นะครับในเรื่องของสื่อต่างประเทศต่างๆเนี่ยโหมั่นใจมากแบบนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับถ้าแบบนี้ครับผมมองไปทางฝั่งครับ ผมเชียร์ไปทางฝั่งของเรดบูลซัลซ์บวร์กวันนี้บุกมาพวกเขาบุกมาทุบ คว้าสามแต้มกลับไปได้ครับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับพี่เพื่อนนะครับส่วนหน้าบอลอ่าติดไปนวมครับในส่วนของ พื้นที่เพดานสูงต่ำครับให้มองไปในราคาให้มองพื้นที่สูงต่ำครับ นี่เลยครับสามเมตรก็ไหวครับสามเมตรก็ไหวครับฟรีทูอินวันครับ ในส่วนของเพดานครับไปพื้นที่สูงครับหน้าบอลให้มองเรดบูลซัลซ์บวร์กครับสุดท้าย ไปดูคู่สุดท้ายครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับก็เวลาใกล้ๆเคียงกันครับ ไปดูคู่สุดท้ายเวลาใกล้เคียงกันในรอบ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับสี่ทุ่มครึ่งครับนะอ่า ไปดูคู่สุดท้ายครับไปดูคู่สุดท้ายครับแม่วันนี้ครับคิกออฟในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับในศึกรายการของบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ในคู่การลงเล่นเปิดบ้านของครับเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาครับทีมอันดับแปดแล้วตัวนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของไฟรบวกครับทีมอันดับที่สี่ครับมาดูในเรื่องของวันนี้ครับสื่อต่างประเทศเขามองกันอย่างไรนะครับ สื่อต่างประเทศนะครับเขามองว่าให้ทางด้านของนะครับเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกครับแน่นอนครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยครับดูดีกว่าที่โอ้โหค่อนข้าง จุกๆเลยนะครับสองเสาไฟฟ้าแล้วมีการปรับนะครับนี่ครับดูดีที่สองเสาไฟฟ้าครับแล้วมีการปรับให้ความสำคัญครับ ทุกสำนักเลยทุกสำนักเลยบางสำนักนี่ขยับไปนู่นเลยครับ บางสำนักขยับไป สองจุดสองห้า ชัดเจนครับสื่อต่างประเทศมองบาเยิร์นมิวนิกนั้นค่อนข้างเด่นเหลือเกินครับวันนี้ในส่วนของ และในส่วนของตำราของโค้ชปื๊ดเองก็บอกว่าครับนะครับในสื่อต่างประเทศเนี่ย นะครับในตำราของโค้ชปื๊ดเองก็ต้องบอกว่า สองจุดอ่านะครับสองเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับในส่วนของพูนนะครับหน้ามันต่อก็คือจะไม่ต้องอาจจะไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับผม อ่าถึงเรทจะค่อนข้างดูดีครับในราคาสองลูกแล้วก็พูนเสมอครับพูนเสมอจะต้องไม่ต่ำกว่า หกจุดแปดศูนย์ แล้วอ่าประมาณนี้นะครับ นะ นะครับเป็นแบบนั้น ทีนี้เราก็มาดูครับ อ่า ให้ความสำคัญครับ เนี่ย ก็มันยังอยู่เรทใกล้เคียงครับ ถ้า หนึ่งจุดสองหนึ่ง เนี่ยปรับลดลงมานี่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับอยู่ในเรทใกล้เคียงครับ เป็นเรทของคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับเนี่ย หนึ่งจุดสองหนึ่ง อะไรแบบนี้ นะครับอยู่ในเรทใกล้เคียงครับแล้วแล้วคู่นี้ เชื่อได้เลยครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะมีสองประตูเป็นอย่างต่ำจะมีเป็นสองประตูเป็นอย่างต่ำครับไม่น่ายากครับเนี่ยคูณเสมอ หกจุดแปด ที่ เจ็ดจุดห้า ครับเพราะสนับสนุนเหลือเกินครับ แปดจุดศูนย์ ครับ เจ็ดจุดสามศูนย์ ครับและพูนบอลลองครับพร้อมใจกันทุกแทบทุกสำนักเลยนะครับ สามสี่ สำนักหลักๆเนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยขยับเป็นสิบสองนะครับอันนี้ลดมาก็จริงอันนี้ขยับไปสิบเอ็ดอีกนะครับ ก็เป็นแบบนั้นครับ นะครับ เสียงที่ ส่วนใหญ่แล้วครับให้ความสำคัญกับไฟบวก ค่อนข้างน้อยครับเสียงส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับบาเยิร์นมิวนิกครับและในส่วนของปัจจัยในเรื่องของเพดานสูงต่ำครับ นะครับก็ต้องมาดูครับนี่ครับสามลูกครึ่ง สาม สามจุดห้า ควบสี่เมตรนะครับก็มีการปรับ ปรับ น้ำเพดานสูงลดลงครับพร้อมใจกันเลยครับสาม สามสำนักเลยดังนั้นแล้วคู่นี้ นะครับดูจากเรทต่างๆแล้วบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับสองเม็ดการันตีจากในเรื่องของเรท เรทกำแพงต่างๆที่เขาฟ้องชัดมาหลายสำนักหลายสื่อครับทีนี้ไปดูสถิติกันก่อนครับผลงาน head to head การเจอการผลงานหกเกมหลังสุดของแต่ละฝั่งกันด้วยครับทุกถ้วยทุกรายการเดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาเริ่มจากมาเริ่มจาก head to head ในการพบเจอกันหกเกมครับเป็นทางด้านของเสือใต้เจ้าบ้านครับบาเยิร์นมิวนิกนั้นจากหกเกมนั้นเอาชนะได้ไปถึงสี่ครับ เสมอหนึ่งครับ และก็เป็นทางด้านไฟบวกครับเอาชนะได้หนึ่งเกมครับค่อนข้างคมขาดครับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับแต่มีนัดล่าสุดสะดุดไปครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวันที่สองมีนาคมนี่แหละครับก็บุกไปในรายการของบุนเดสลีกานี่นะครับเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองครับ นะครับแล้วหลังจากนั้นครับเล่นในบ้านดูครับชนะ สามศูนย์ ครับไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ อ่าเล่นในบ้านเกมนี้ครับมีพ่ายแพ้ไปครับหนึ่งประตูต่อสอง นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านนะครับ ชนะ ห้าศูนย์ ครับ จากหกเกมล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกมีการเล่นในบ้านอยู่ นะครับหนึ่ง สอง สามครั้ง แล้วสามารถเก็บชัยไปได้สองแพ้ไปหนึ่งครั้ง เก็บชัยไปได้สองแพ้ไปหนึ่งครั้งและนัดที่เก็บชัยได้ครับ นะครับ ในนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านกดไปถึง สามศูนย์ ครับ กดไปถึง สามศูนย์ จากที่ชั้นฟอร์มทีมแล้ววันนี้เป็นการลงเล่นในบ้านรู้สึกว่าเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วยครับเว็กซองกอมานีนั้นค่อนข้างที่จะผมมองว่า น่าจะต้องการสามแต้มอย่างมากครับเอาใจแฟนบอลเป็นนัดแรกด้วยรู้สึกว่าครับในวันนี้ครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกน่าสนใจเลยทีเดียวทีนี้ก็อยากมาดูในเรื่องของ ผลงาน ทีนี้ก็เดี๋ยวก็อยากมาดูในเรื่องของผลงานหกเกมหลังสุดแต่ละฝั่งครับเริ่มจากทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทุกตัวทุกรายการล่าสุดครับ ผลงานหกเกมล่าสุดทุกรายการครับทำได้ยอดเยี่ยมร้อนแรงจัดๆครับอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับถ้ามองถึงหกเกมล่าสุดทางด้านของเสือใต้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเองนั้นนะครับก็สามารถเก็บชัยไปได้ทั้งหกเกมรวดเลยทีเดียวครับ ไม่ธรรมดาครับชนะ ทั้งหกเกมรวดครับไม่เสมอไม่แพ้ใครเลยครับผลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนัดล่าสุดสุดมันครับแม่เฉือนบุกไปจนเฉือนเอาชนะ บวกบวกกลับมาได้ครับสามประตูต่อสองครับสุดมันครับเล่นในบ้านชนะทางด้านของกราสเพอร์ในเกมกระชับมิตรไป สี่ศูนย์ ครับ นะครับแล้วก่อนหน้านั้นก็บุกไปชนะทางด้านของฟุตบอลถ้วยในเยอรมันครับบุกไปชนะทางด้านของ เอช เอส วี อุมหนึ่งแปดสี่หกไปสี่ประตูต่อศูนย์ สองนัด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สองนัดแล้วนะนะครับ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับอ่าแล้วก็ยิงบวกบวกได้สามลูก ก็ไม่ไม่ได้แปลกอะไรครับทางด้านบวกบวกเนี่ยแล้วก็ไปเยือนเขาไงนะครับหลังจากนั้นก็มาดูเกมในบ้านอีกนี่ครับก็สรุปก็คือหกเกมเนี่ยพวกเขาเล่นในบ้านสองเกมเนี่ยมาดูผลงานในบ้านนี่ครับ เล่นในบ้านสองเกมกดไป สี่ศูนย์ กดไป สามศูนย์ ครับยิงไปเจ็ดลูกและไม่เสียประตูด้วย วันนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสำหรับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สองเม็ดมีแน่ลุ้นแค่เม็ดสามครับให้มองไปได้เลยครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับสำหรับ นะครับสำหรับผมเองครับคุณปื๊ดค่อนข้างมั่น ค่อนข้างมั่นใจเหลือเกินครับ แบบนี้ครับ เลขต่างๆครับเห็นพ้องต้องกันครับไหลเอ็นเอียงมาสนับสนุนครับสื่อต่างประเทศทั้งคูณกำแพงครับทั้งราคาคูณทั้งกำแพงครับเรทกำแพงต่างๆทั้ง นะครับ ทั้งพื้นที่ราบสูงเพดานสูงต่ำต่างๆครับไหลเทเป็นทิศทาง เลทที่เทมาทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับหลายๆอย่างครับมันมีปัจจัยเกื้อหนุนเหลือเกินครับจากฟอร์มก็ดี นะครับในการพบเจอกันจากฟอร์มต่างๆนานามองว่าวันนี้ในสองหน้าบอลครับสลับผมเองครับ สลับผมเองครับผมขอเชียร์ครับ ไปทางฝั่งของนับหน้าบอลครับในราคาสองเสาไฟฟ้าบาเยิร์นมิวนิกครับและ ให้ถ้าในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าในส่วนของตัวนี้นะนะครับผมขอมองไปในเรื่องของ พื้นที่สูงครับ พื้นที่ เพดานสูงครับ อ่า โอเคครับ สามจุดห้า ควบสี่เมตรเนี่ยนะครับให้มองไปพื้นที่เพดานสูงครับมั่นใจครับ บาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เต็มเหนียวแน่นอนครับสี่ทุ่มครึ่งครับ เชียร์ได้เลยครับหน้าบอลผมขอเชียร์ไปบาเยิร์นและนะครับติดไปนวมไปทางด้านของเพดานสูงครับสามครึ่งควบสี่เพดานสูงสามลูกสามครึ่งควบสี่เมตรโอเคครับก็จบกันไปครับสามคู่ชูชื่นครับส่วนท่านใดครับพี่ๆเพื่อนอยากได้มากกว่านี้ครับ เข้ามารับได้ครับผมโน้ตไว้ในหมู่บ้านสีเขียวครับเพราะในการเข้ามารับน้ำรหัสทางรหัสทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ตรงปกคลิปปกช่องหรือตรงคอมเมนต์เลื่อนดูรหัสหก เจ็ด แปดตัวที่เห็นไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆไม่ได้บาทเดียวครับท่านอาจจะเคยเจอเฮ้ยเข้าไปสมัครร้อยสองร้อยสามร้อยนี่หว่านี่ไม่เกี่ยวนะครับที่อื่นที่ไงผมไม่รู้ตรงนี้ผมไม่เกี่ยวข้องกัน นะครับไม่เกี่ยวข้องกันและสอนเทคนิคด้วยผมมีให้ครับผมมีให้จัดเตรียมครับอ่าเก้าสิบนาทีฟุตบอลข้ามกำแพงครับฟุตบอลไลฟ์สดครับบอลสเต็ปครับและที่สำคัญครับฟุตบอลในกลุ่มนะผลประกอบการก็ได้ดูกันไปแล้วครับลองย้อนคลิปดูเก่าครับ ฟุตบอลมันแตกครับฟุตบอลมันแตกและพบกันครับก่อนจากการวันนี้ขอโชคดีมีความสุข เฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับพี่เพื่อนสำหรับวันนี้ครับโค้ชเบิร์ดสวัสดีครับ